ไอ้ทุ่งกุลานี่เราเรียกชื่อย่อๆชื่อเต็มๆเขาทุ่งกุลาร้องไห้
ร้องไห้ด้วยนะ
หมายความว่ากุลามันร้องไห้ เขามีนิทานของเขาอธิบายว่า ก็ทุ่งมันกว้างขวางมากไกลมากมองไม่เห็น ลูกหูสุดลูกหูลูกตาเหมือนทะเลสาบ
เดินเท่าไหร่ไม่ถึงสักที
ที่เป็นทราย เดินไม่รู้จักสุด ก็เลยร้องไห้ ไอ้เนี่ยตำนานนิทานที่เขาเล่านะครับ แต่ว่าทุ่งกุลาเนี่ยโดยสภาพแล้วมันเป็น พื้นที่แห้งแล้งนะครับเป็น dry zone หรือ dry area เอาคำว่ากุลาก่อนคำว่ากุลาเนี่ย มันหมายถึงพ่อค้าเร่ทางบก นักเสี่ยงโชคข้ามภูมิภาค พม่าไทยเขมร ไปจนถึงเขมรนะครับจากพม่าเข้ามาไทยไปถึงเขมร หลายคนอาจจะ นึกไม่ออกว่าเขมรมันไปเกี่ยวข้องกับกุลาตรงไหน ไอ้จังหวัดไพลินน่ะเขมรมันมีจังหวัดไพลินอยู่ติดกับเมืองจันทบุรี
อ่า
มีจังหวัดไพลิน ไพลินน่ะมันเป็นบ่อพลอยอยู่ที่พม่า แล้วมันเอาชื่อไพลินจากพม่าไปที่เขมรด้วย
อ่า
เมื่อพวกกุลาเข้าไปอยู่เขมรที่บ่อพลอยไพลินน่ะ
อ๋อ
และไอ้บ่อพลอยไพลินนี่แหละมันป้อนพลอยให้กับจันทบุรี และเอกสารสมัยรัชกาลที่5เนี่ยระบุไว้ชัดเจนว่าพวกที่ทำพลอยเมืองจันทบุรีเริ่มต้นจากพวกกุลา
โอ้
พวกกุลาเนี่ยดั้งเดิมเนี่ยเขาเป็นไทยใหญ่ อยู่เมืองเพลิน นี่เป็นหลักฐานจากหนังสือของจิตรภูมิศักดิ์ คำว่าเพลินเนี่ยมันกลายเป็นไพลินไอ้เมืองเพลินเนี่ยมันเต็มไปด้วยไอ้พวกหินต่างๆหิน
กินสี
มีค่าต่างๆพวกโป่งขามว่างั้นเถอะ เพราะฉะนั้นคนพวกนี้เขาถนัดในการเจียระไน หินสีต่างๆหินมีค่าให้เป็นเครื่องประดับ นี่หลักฐานมาอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นพวกไปอยู่เขมรที่บ่อพลอยไพลินที่เขมรน่ะทุกวันเนี้ย
ครับ
เขายังทำประเพณีแบบไทยใหญ่มีบวชลูกแก้วอยู่ด้วย
อ๋อ
เช่นเดียวกับที่อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลนะครับพวกเดียวกัน ไอ้คำว่ากุลามันเป็นคำกลายเดิมดั้งเดิมเก่าแก่ที่สุดมันมาจากคำว่าเบงกอลนั่นแหละ อ่าวเบงกอลอ่ะหรือพวกบังกลาพวกบังกลาเทศอ่ะ
อ๋อ เออ
เขาหมายความหมายมันหมายถึง คนอื่นอ่ะ ชาวต่างชาติ และมันค่อยกลายไปเรื่อยๆในเอกสารสมัยอยุธยาอยู่ในกฎมนเทียนบานีคำว่ากุลาตีไม้มันเป็นการละเล่นชนิดหนึ่ง
อ๋อ
เอาไม้มาตีกันนะฮะเป็น ประเพณีหลวงเป็นพระราชพิธีหลวงเป็นการละเล่นของหลวงนะครับ เท่าที่รู้ในสมัยหลังเนี่ยพวกกุลาเนี่ยเขาจะเป็นพวกต้องสู้พวกต้องสู้ต้องสู้เสียงมันอาจจะต้องสู้หรือต้องสู้ไม่เอกไม่โทเนี่ยไม่แน่ใจไม่แน่นอนนะครับ เป็นพวกที่พูดภาษาตระกูลทิเบตพม่าเป็นพวกคล้ายๆใกล้กะเหรี่ยงอ่ะ บางทีเขาเรียกพวกปะโอ
อ๋อปะโอ
แต่ปะโอเขาไม่ได้ยอมรับว่าเขาเป็นกะเหรี่ยงแต่ว่าพูดภาษาตระกูลกะเหรี่ยงแบบเดียวกันนะครับ พวกปะโอเนี่ยมาทำงานเมืองไทยเยอะแยะขนาดนี้ แล้วพวกไทยใหญ่ก็ถือตัวเป็นกุลาด้วย หลักฐานอยู่ที่อำเภอเคืองในจังหวัดอุบลนะครับเพราะฉะนั้นกุลาเนี่ยมันหมายถึงกลุ่มคนหลายกลุ่มที่เป็นพ่อค้าเร่ทางบกเดินทางไกลข้ามภูมิภาคนะครับ เอาเฉพาะคน พื้นเมืองดั้งเดิมของทุ่งกุลาร้องไห้ 3,000 ปีมาแล้วคนเต็มไปหมดนะครับหลักฐานนี่จากหลักฐานโบราณคดีอธิบายได้ชัดเจนนะครับ จำนวนมากที่สุดในอีสาน น่าจะเป็นพวกที่พูดภาษาตระกูลมอญเขมรกับตระกูลมาลายูนะครับ
โอ้
3,000 ปีเขาอยู่ มีทรัพยากรเต็มไปหมดนะครับที่ทุ่งกุลา คนดั้งเดิม ประมาณ800 ปีมาแล้วหรือประมาณพ.ศ. 1700 อ่ะประมาณ800 ปีมาแล้วเนี่ย คนพวกนี้ย้ายออกคือจากเดิมที่อยู่มา 3,000 ปีเนี่ยพอมาถึงประมาณพ.ศ. 1700 หรือ800 ปีที่แล้ว เริ่มทยอยย้ายออก เพราะทรัพยากรมันเปลี่ยน และเส้นทางการค้ามันเปลี่ยนการค้าจีนเข้ามาทางอ่าวไทยเพราะฉะนั้นคนแถบทุ่งกุลาดั้งเดิมคนพื้นเมืองดั้งเดิมเนี่ยย้ายออกกระจายออกไปอยู่ลุ่มน้ำมูล คือเดิมทีเนี่ยอยู่เหนือลุ่มน้ำมูลเป็นแอ่งก้นกระทะนี่นะครับทุ่งกุลาร้องไห้ขอบมันเป็นอย่างนี้ นี่ทั้งหมดเนี่ยนี่ภาพจากภาพถ่ายทางอากาศหรือทางอะไรไม่ทราบ อาจารย์โหน่งเขาหามาให้เนี่ยมันสวยมากมันแสดงให้เห็นพื้นที่เนี่ยขอบนอกเนี่ยเป็นพื้นที่สูงตรงกลางนี่เป็นแอ่ง
อ๋อเป็นแอ่ง
ก้นกระทะนะครับ ไอเนี่ย พื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ประมาณ5จังหวัด ประมาณ5จังหวัดกินพื้นที่ประมาณ5จังหวัดนะครับทุ่งกุลาเนี่ยเป็นแอ่งอารยธรรมเก่าแก่ที่สุด จะเรียกว่าของประเทศไทยก็ได้ แต่ประเทศไทยไม่รู้จักและดูถูกด้วยดูถูกทุ่งกุลา
อืม
ตรงนี้เป็นปัญหามากซึ่งรัฐบาลจะต้องเอาใจใส่นะครับ
อืมขายได้ขายได้
เพราะว่านี่คือขายได้นะครับขายทรัพยากรตรงนี้ก็ได้และขายการท่องเที่ยวก็ได้ขายอะไรต่อมีอะไรได้มากนะทุ่งกุลาเนี่ยผมว่านะ
ใช่
โอเค ประมาณ800 ปีย้ายออก ลงมาอยู่ลุ่มน้ำมูลเป็นลำอยู่ลำตะคองกลายเป็นชาวสยามคือจากพูดภาษามอญเขมรกับมาลายูมาเป็นพูดภาษาตระกูลไทยไตแล้วเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมสร้างกรุงอโยธยา อโยธยาเนี่ยอโยธยาเราเนี่ยชาวสยามสร้างเนี่ย รถไฟความเร็วสูงจะไปทำลายเนี่ย ต้องคิดให้ดีนะครับรัฐบาลต้องคิดให้ดีนะครับ กระทรวงคมนาคม วัฒนธรรมที่ทุ่งกุลา ผมจะบอกย่อๆโดยสรุปมีสองอย่าง ที่สำคัญมากและสืบเนื่องถึงปัจจุบัน หนึ่งกำเนิดมนุษย์จากน้ำเต้าเพราะขุดพบภาชนะดินเผารูปน้ำเต้าที่ทุ่งกุลา
โอ้
คือมนุษย์เนี่ยแต่ก่อนสมัยก่อนเขาไม่รู้ว่าเกิดมาจากที่ไหนเขาไม่รู้
เขาชื่อ
เขาเชื่อว่าเกิดมาจากลูกน้ำเต้าน้ำเต้าเนี่ยมันเหมือนครรภ์มารดาหรือมันเหมือนมดลูกของแม่เป็นที่กำเนิดของมนุษย์ เขาเชื่อมนุษย์เกิดจากน้ำเต้ามีนิทานเต็มไปหมดสองฝั่งโขงนะครับเนี่ย พบภาชนะดินเผารูปน้ำเต้าข้างในบรรจุกระดูกมนุษย์อยู่ที่ทุ่งกุลา และไอ้ภาชนะดินเผาที่เราเรียกว่าหม้อดินเห็นไหมหน้าตามันเหมือนน้ำเต้าสองกำเนิดโกศนี่จากทุ่งกุลา โกศทุกวันเนี่ยพระบรมโกศทุกวันเนี่ยมาต้นตอมาจากภาชนะดินเผาที่แสดงให้ดูเอาให้รูปให้ดูไปแล้วเนี่ยเกิดจากทุ่งกุลา แต่เราดูถูกทุ่งกุลา แล้วเราเหยียดหยามทุ่งกุลามาตลอดขอให้เข้าใจให้ถูกต้องด้วยนะครับ ทุ่งกุลาเมื่อ 3,000 ปีมาแล้วเนี่ยเป็นแหล่งสำคัญของทรัพยากร ที่ไม่พบในที่อื่นพบที่เนี่ยมากที่สุด หนึ่งก็คือเกลือ
โอ้
ไอ้นี่แหล่งเกลือเกลือสินเธาว์ จากบ่อกฐินที่อีสาน ภาพจากหนังสือของอีสานของอาจารย์ศรีศักดิ์นั่นแหละ ไอ้เนี่ยแหล่งเกลือเกลือสินเธาว์นะครับเต็มไปหมดนะครับอีสานนี่โดมเกลือเต็มไปหมดนะครับไม่ใช่มีแค่นี้มันมีมากตั้งแต่โคราชไปเนี่ยมันมีชื่ออำเภออะไรอำเภออะไร แถวแถวโคราชอ่ะ แหล่งเกลือใหญ่ทั้งนั้นเลยและไปจนกระทั่งเนี่ยถึงทุ่งกุลา ปราสาทพิมายเนี่ยเติบโตขึ้นมาได้ก็เพราะแหล่งทรัพยากรจากทุ่งกุลา เกลือ ที่เป็นเกลือสินเธาว์ มันไม่มีไอโอดีนนะ สมัยโบราณนะเพราะฉะนั้นคนสมัยโบราณคอหอยพอก
ใช่
เยอะแยะสมัยก่อนคนอีสานคอหอยพอกแยะ
เพราะไม่มีไอโอดีน
เพราะว่าไม่มีไอโอดีน แล้วกินเกลือสินเธาว์ เกลือเนี่ยปัจจุบันเอามาทำประโยชน์มหาศาล นี่ผมเอามาจากอะไรผมเอามาจากไอ้แผนผัง ประโยชน์จากเกลือในเว็บไซต์ของบริษัทเกลือพิมาย คือทางเข้า เลี้ยวขวามิตรภาพเลี้ยวขวาจะเข้าไปหาพิมายปราสาทพิมายเนี่ยมันจะผ่าน โรงงานเกลือขนาดใหญ่ ไอ้เกลือมันเขาเรียกบริษัทเกลือพิมายเนี่ยประโยชน์จากเกลือพิมายเนี่ยมหาศาลเต็มไปหมดเนี่ยเอามาใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมปัจจุบัน แต่เราไม่พูดถึงเลย
เออ
ประวัติศาสตร์ไทยไม่พูดถึงสังคมไทยไม่พูดถึง สิ่งเหล่านี้ทรัพยากรแบบนี้
ประวัติศาสตร์ คือ ใช่ใช่
ซึ่งมันสืบเนื่องมาจาก 3,000 ปีที่แล้วมันไม่ใช่เพิ่งมี ไอ้เกลือที่ทุ่งกุลานี่แหละ นักวิชาการญี่ปุ่นร่วมกับอาจารย์ศรีศักดิ์นักวิชาการจากญี่ปุ่นมหาลัยทางญี่ปุ่นมาขอให้อาจารย์ศรีศักดิ์ร่วมสำรวจ ทำไมเกลือที่ทุ่งกุลามันมากชิบหาย
อ๋อเขาสำรวจเรื่องนี้เลย
คือพบทรัพยากรแล้วพบหลักฐานเนี่ยมันมากมหาศาล
อ๋อ เออ
คือมันเกินที่มนุษย์จะกินน่ะ
โอ้
ไอ้เกลือนี่ก็เป็นอาหารเป็นยารักษาโรคใช่ไหม
ใช่
ก็เขาคำนวณจากหลักฐานที่พบ settlement ต่างๆการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ที่ทุ่งกุลาแล้วเฮ้ยเกลือมันมากกว่าคนบริโภค มันทำมาทำไม มันส่งไปขายโลกพระจันทร์เหรอ ปรากฏว่าไม่ใช่หรอกครับเขาศึกษากันมาแล้ว เกลือจากทุ่งกุลาเนี่ย ส่งขายเขมรที่ปราสาทนครวัดนครธมนั่นแหละ ไอ้เมืองตนที่เขาเรียกทะเลสาบตนเลสาบเขมรน่ะก็มันทำเกลือไม่ได้ไง
เราต้องเอาจากตรงนี้ไป
มันต้องเอาจากอีสาน
แล้วจะมีเยอะเลย
เพราะฉะนั้นเป็นแหล่งทรัพยากรใหญ่ที่สุดนะของเขมรเขาเนี่ยอยู่ที่ทุ่งกุลา
อืม
เพราะฉะนั้นทุ่งกุลาเนี่ยอีสานมันจะมีช่องเขาลงที่ราบลุ่มไปทะเลสาบเขมรนี่เต็มไปหมดนะเป็นร้อยช่อง
ซึ่งเป็นเส้นทางการค้าเส้นทางเดิน
มันติดต่อถึงกันตลอดคนเป็นคนพวกเดียวกันมันเพียงแต่อยู่ที่ราบสูงกับที่ราบลุ่มแค่นั้นแหละ
อืม
ไอ้นี่หลักฐานเหล่านี้เราไม่พูดถึงเลยนะในประวัติศาสตร์ไทยไม่มีนะดูถูกด้วย ดูถูกคนกินเกลือสินเทาด้วย
อืมแต่ปัจจุบันเกลือก็ยังทำกันอยู่ใช่ไหมยังมี
เกลือยังทำชาวบ้านยังทำอยู่ก็มันนิดๆหน่อยๆเขาทำไว้สำหรับไปทำปลาแดก แต่ว่าตอนหลังเนี่ยมีความพยายามเขาเรียกว่าเติมไอโอดีนเข้าไปในเกลือสินเทา
อ๋อ อ๋อเพื่อให้มันแก้เรื่องไอ้
เพื่อแก้โรคคอหอยพอก อีกอันหนึ่งคือเรื่องเหล็ก นี่ลักษณะการถลุงเหล็กเทคโนโลยีถลุงเหล็กนี่เป็นภาพถ่ายเก่าเมื่อประมาณ100 กว่าปีมาแล้ว ลักษณะการถลุงเหล็ก ถลุงเหล็กแบบโบราณ บริเวณทุ่งกุลาเต็มไปหมดเกลือกับเหล็ก เหล็กนี่ไปทำอะไรไปทำ
อืม
ภาชนะทำเอาอาวุธ และทำเครื่องมือเครื่องใช้ในการทำมาหากินใช่ไหม
อืม
ข้อสำคัญก็คือเหล็กนี่ไงมันไปแกะหินเหล็กนี่ไปแกะหินถ้าไม่มีเหล็กมึงสร้างปราสาทหินไม่ได้นะมึง
อ๋อเครื่องมือ
เพราะฉะนั้นเหล็กแหล่งใหญ่ที่ไปสร้างปราสาทหินในทะเลสาบเขมรเนี่ยไปจากทุ่งกุลา
เช่นเดียวกับเกลือ
เช่นเดียวกับเกลือ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้นี่เป็นประวัติศาสตร์สังคมประวัติศาสตร์เทคโนโลยีเต็มไปหมดอยู่ที่ทุ่งกุลาอยู่ที่อีสาน
เออแต่เราไม่ค่อย
แต่ประเทศไทยไม่พูดถึง
ความเชื่อมโยงตรงนี้เลย
เรื่องสำคัญ ซึ่งไม่มีไม่ได้นะนี่รัฐบาลอย่าลืมนะกระทรวงวัฒนธรรมอย่าลืมนะ ข้าวหอมทุ่งกุลา คืออย่างนี้นะครับไอ้ข้าวหอมทุ่งกุลาเนี่ยคือมันไม่ได้กำเนิดที่ทุ่งกุลาแต่มันไปเติบโตที่ทุ่งกุลาและสร้างเศรษฐกิจมั่งคั่งมั่นคงให้กับประเทศไทยทุกวันนี้คือข้าวหอมทุ่งกุลาเนี่ยมันไปเติบโตที่ทุ่งกุลา
เออ
คือเดิมทีมันอย่างนี้จะเล่าให้ฟัง เมื่อประมาณ100 ปีที่แล้วเนี่ยน่าจะเริ่มปลูกบริเวณชายฝั่งทะเลเดิมของหลายพันปีมาแล้ว บริเวณดินเค็มมันเป็นพื้นที่ของจังหวัดฉะเชิงเทรา เขตต่อเนื่องกับจังหวัดชลบุรี
ชลบุรี
คือบริเวณต่อเนื่องกันระหว่างฉะเชิงเทรากับชลบุรีเนี่ย คือระหว่างอำเภออะไรอำเภอบางคล้าอำเภอแปลงยาวอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราที่มันต่อเนื่องกับอำเภอพนัสนิคมอ่ะจังหวัดชลบุรีอ่ะ
อ่า น้ำก่อยน้ำก่อย นิคม ชลบุรี
มันเป็นบริเวณที่เป็นชายทะเลเก่า
อ่า
เมื่อประมาณหลายพันปีมาแล้วมันมีรัฐโบราณอยู่แถวนั้นมันเป็นชุมชนโบราณอยู่ที่โคกพนมดีบ้านโคกพนมดี เพราะดินมันเค็ม มันเคยปลูกข้าวหอมมะลิ แล้วมันอร่อยมันหอมข้าวมันหอมหุงแล้วหอม เขาเรียกข้าวหอมมะลิบางคล้า
อันนี้คือชื่อดังเลยใช่ไหม
อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรา
อ่า
เป็นที่เลื่องลือคนกรุงเทพซื้อไปกินขายราคาแพง นะครับคือประมาณพ.ศ. 2502 ก็คือ66 ปีที่แล้ว กระทรวงเกษตร เอาพันธุ์ข้าวหอมมะลิจากเนี่ยจากเขตเนี่ยบางคล้าแปลงยาวบ้านโพแล้วก็แหลมประดู่พนัสนิคมอะไรพวกนี้ คัดเลือก เอาไปเริ่มปลูกทดลองปลูกที่ทุ่งกุลา เมื่อ 66 ปีที่แล้วพ.ศ.
อ่า
2502
อืม
ถามว่าทำไมไปปลูกตรงนั้น เพราะว่าตรงนั้นน่ะ เป็นชุมชนที่คนพูดภาษาเขมรที่เราเรียกกันว่าสวย
อ่า
หรือพวกกุยพวกกวยพวกนี้ไม่กินข้าวเหนียว ปลูกข้าวเจ้า ไอ้ข้าวหอมมะลินะมันเป็นข้าวเจ้าเพราะฉะนั้นก็เหมาะ ที่ไปสนับสนุนให้ประชาชนที่ทุ่งกุลาปลูกเมื่อ 66 ปีที่แล้วเริ่มทดลองพ.ศ. 2502 นะครับ ใช้เวลา 32 ปีจนถึงพ.ศ. 2536 ข้าวหอมมะลิเต็มทุ่งกุลา
โอ้ ก็กลายเป็นพืชหลักไปเลย
กลายเป็นพืชเศรษฐกิจหลัก
อืม
สร้างรายได้ให้กับประชาชนและก็ขอประเทศชาติอีกมากมายก่ายกอง เราไม่พูดถึงในประวัติศาสตร์ไทย
ข้าวหอมทุ่งกุลา
เราไม่มีประวัติศาสตร์สิ่งเหล่านี้ ประวัติศาสตร์ของข้าวหอมมะลิแล้วไปปลูกที่ทุ่งกุลามันเริ่มต้นจากสูตรตายตัวของการที่จะทำให้ข้าวหอมมะลิมีกลิ่นหอมคือเค็มแห้งแล้งทราย
โอ้เข้าหมดเลย
ดินต้องเค็ม อากาศต้องแห้งพื้นที่แล้งดินปนทราย นี่คือเป็นสิ่งหลักที่ทำให้ข้าวหอมมะลิมันมีกลิ่นหอมและโดยเฉพาะไปเจอทุ่งกุลาเข้ามันยิ่งรีดพิษทำให้ข้าวหอมมะลิกลิ่นหอมมากขึ้น
ครบสูตรครบสูตร
ข้าวหอมมะลิเนี่ยไปปลูกอเมริกาก็ได้แต่มันไม่หอม
ไม่อร่อย
มันไม่หอมเขาเคยไปทดลองปลูกแล้วแล้วมันไม่หอมเพราะมันไม่เค็มแห้งแล้งทราย
แต่พอมา
มันเสือกดินดีเกินไป
ทุ่งกุลาปุ๊บเนี่ยครบสูตร
ปั๊บโอ้โหชั้นหนึ่งเลย
หอมเลย
ดีที่สุดในโลก
เนี่ยนี่ซอฟต์พาวเวอร์เลยนะเนี่ยของแท้เลย ข้าวหอมทุ่งกุลา
เดินทางทอดน่องท่องเที่ยว ดินหญ้าฟ้าเขียวอาถรรพ์ ถิ่นฐานบ้านเมืองดึกดำบรรพ์ คู่คันลุ่มดอนบึงบาง ทิ้งไว้แต่รอยเท้าเบาสบาย เอาไปแต่ภาพถ่ายบางอย่าง